ครับสวัสดีครับวันนี้มาพบกับผมนะครับอั๋นโตโต้คาร์ครับที่สาขาเนติครับวันนี้อั๋นจะมารีวิวลูกค้าท่านหนึ่งครับที่มาทำการซื้อรถกับทางร้านเดี๋ยวเราไปพบกับพี่เขากันเลยครับว่าวันนี้พี่เขามาซื้อรถอะไรและความประทับใจที่พี่เขาได้รับกลับไปจากศูนย์รถยนต์มือสองโตโต้คาร์ในวันนี้มีอะไรบ้างสวัสดีครับพี่
สวัสดีครับ
ครับอยากขออนุญาตถามชื่อก่อนเลยครับพี่
ครับ อ่าชื่อปาล์มครับผม
พี่ปาล์มพี่ปาล์มมาซื้อรถอะไรครับพี่
บี เอ็ม ดับเบิลยู Series สามครับ
ซีรีส์สามสภาพรถเป็นไงครับพี่ปาล์ม
ดีครับดีครับลองเข้าเอ่อลองไปขับเรียบร้อยแล้วครับผมก็ไม่มีปัญหาอะไรครับก็
ครับ
ประทับใจครับ
ครับนะไหนพี่ปาล์มนิดนึงอันนี้พี่ปาล์มดูมาจากสื่อโฆษณาไหนครับพี่ก่อนเข้ามา
ก็อ่ารู้ว่าย่านเนี้ยเป็นย่านรถมือสองแล้วทีเนี้ยเข้ามามันก็เห็นเต็นท์เนี้ยเด่น
ครับ
ใช่ครับก็เลยเลี้ยวเข้ามาดูเลย
อ๋อก็คือ walk in เข้ามาเลย
ใช่ครับ
ครับพี่ปาล์มเดี๋ยวนะครับจะให้พี่ปาล์มลองพูดสัมภาษณ์ตามความรู้สึกความจริงได้เลยครับพี่เกี่ยวกับด้านการบริการและภาพรวมโดยรอบทั้งหมดของศูนย์รถยนต์มือสองโตโต้คาร์ครับพี่
ครับ
ว่าเราควรจะแก้ไขและปรับปรุงอะไรตรงไหนบ้างครับผม
อ่าก็พอเข้ามาก็ปรากฏว่ามีรถให้เลือกหลากหลาย
ครับ
หลายรุ่นหลายยี่ห้ออ่าครับผมแล้วทีนี้เรื่องเรื่องการบริการก็บริการดี
ครับพี่
มีอาหารให้กินแล้วก็ออฟฟิศก็มีดนตรีสดให้ด้วย
ครับพี่
อ่าใช่ครับแล้วก็พนักงานก็เป็นกันเอง
ครับ
อ่าไม่งอแงไม่อะไรสักอย่างเลยครับผมใช่ครับใช่ครับประทับใจครับโดยรวม
ครับพี่ โอเค โอ้ครับพี่ขอบคุณครับสุดท้ายครับพี่ปาล์มเป็นแบบประเมินการให้คะแนนตัวเซลล์ก็คือตัวอั๋นเองครับพี่
ครับผม ครับผม
ถ้าวันนี้อั๋นเป็นโตโต้คาร์มาตรฐานที่คุณวางใจให้พี่ปาล์มกดไลค์ให้อั๋นหน่อยครับพี่แต่ถ้ายังไม่ประทับใจพี่ปาล์มยืนเฉยๆได้เลยครับพี่ตรงนี้อั๋นจะเก็บไปแก้ไขและปรับปรุงให้มันดีขึ้นครับพี่
ครับผม ครับผม ครับผม
ได้ครับเดี๋ยวเรามาลุ้นกันครับว่าพี่ปาล์มจะกดไลค์ให้อั๋นหรือเปล่านะครับ หนึ่ง สอง และสามครับ
โอเคครับ
โอ้โหขอบคุณครับพี่ปาล์ม
ครับ
วันนี้ผมอ่านในฐานะตัวแทนของโตโต้คาร์ครับพี่ปาล์มต้องขอบคุณพี่ปาล์มและครอบครัวมากๆครับพี่
ครับ
และยินดีต้อนรับเข้าสู่ครอบครัวของโตโต้คาร์ครับพี่ขอบคุณครับพี่
โอเคครับสวัสดีครับ